ทริปนี้ไปไหนกันครับทริปนี้
เลี้ยงตา
โอ้หลานๆเต็มรถเลย
อ้ายมาพบเธอ
นะ คุณตาก็คงจะรออยู่นะครับ
แรกเจอที่ท่าเสด็จ
หวังว่าคุณตาไม่ไปเลี้ยงงัวนะ
เมื่อได้มาเฮ็ด
ไป
งานราชการที่เมืองหนองคาย
เสื้อไผ่กลัว คุณตาไปอยู่ไปเลี้ยงงัวเฉย
อ้ายเป็นตำรวจเคยปวดหัวใจมาแล้วมากมาย แต่ยังไม่วาย
จะกินก่อนหรือว่าจะเล่นโทรศัพท์
อยากลองรักดูอีกสักที
กินก่อนกินก่อน
อ้ายคนบ้านไกลอยากมอบหัวใจ
กินก่อนหน่อยกินก่อน
ให้สาวหนองคาย
จากฮ้อนพลพิสัยนะเนี่ย
แม้หัวใจอ้าย จะเหลือน้อยลงทุกที
นั่งรถเปิดประทุน
อยากอยู่กับเธอให้นานเท่านานตราบเท่าชี
เย็นดีเนาะ นะ เย็นโอ้ยสบาย
หากรักครั้ง นี้
ได้บรรยากาศเนี่ย
จะรัก ยืนนาน
นั่งรถเปิดประทุนเนี่ย
กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองที่วัดโพ
ไม่ว่าหรอกเท่าเดิมมาแหละ
ชัย วอนหลวงพ่อพระไสย
ลูกหลานมาเต็มบ้านเลยวันนี้
ในใจลูกขอ
ตา
อธิษฐาน หากบุญลูกมีขอให้ได้สมหวังดังต้องการ ลูกขอบนบานขอหลวงพ่อโปรดช่วยอวยชัย ยามหลับยังเพ้อ ละเมอถึงเธอทุกวัน ยามเจอ